สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 178 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะอยากให้ทุกๆท่านนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะคะ ถ้าวันไหนนะคะมีโปรถูกๆนะคะ ก็จะแจ้งไปทางไลน์นะคะ จะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน อายุ 105 ปี เนื้อทองแดง ปี 2543 สภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสภาพสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เริ่มที่ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อคูณออกวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมา ปี 2560 เนื้อทองแดงผิวไฟสวยมาก เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก็บผ้าสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ จะใช้จะเก็บจะโชว์ได้หมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ 150 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสังฆราชป๋าวัดเชตุพนปี 2515 ออกจังหวัดสุพรรณบุรีกระไหลทองต่อโค้ดด้านหน้า เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสภาพดีนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญสังฆราชป่านะคะวัดพระเชตุพนสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีปี 2528 เนื้อทองแดงรมดำงานพระราชทานเพลิงศพปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยอีกแล้วนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ทางช่องก็จะนำแต่พระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงร.9 วัดบวรนิเวศปี 2508 กรุงเทพกระไหลทองเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญนี้สวยมากเลยนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมปี 2512 เนื้อทองแดงรมดำ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะสภาพสวยค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับพระสิบทัศนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2519 เนื้อทองแดงต่อโค้ดด้านหน้ามีรอยจานอักขระยันสภาพดีมากเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ องค์นี้ก็จะมีรอยจานอักขระยันด้านหน้านะคะเห็นไหมคะเต็มค่ะ ก็จะมีโค้ดด้านหน้านะคะด้านล่างใต้ฐานค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆมีรอยจานอักขระองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครปี 2519 เนื้อทองแดงผิวไฟสวยมากเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเป็นผิวไฟนะคะสวยนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีปี 2521 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยมากเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดเห็นเหรียญจริงนะคะจะบอกว่าสวยมากค่ะ นะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อทองแดงผิวไฟปี 2521 หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยจริงๆค่ะ สำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวจตุคามรามเทพกระไหลเงินลงยาหลังปิดตาฝังพระการ เลี่ยมทองไมคอนพร้อมใช้ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะเป็นจตุคามรามเทพนะคะสวยค่ะ ลงยาสวยนะคะเลี่ยมทองไมคอนค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยมากค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอหรือนำไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าใส่กรอบทองไมคอนอย่างสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญท้าวจตุคามรามเทพนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางไม่ทราบปีสร้างหลังยันสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะแต่เสียดายไม่ทราบปีสร้างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นฤาษีเนื้อดินหลังยันอุเก่าไม่ทราบที่สวยมากเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะสำหรับองค์นี้แต่พระสวยมากค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะสวยนะคะ เก่ามากค่ะ ค่ะสำหรับฤาษีเนื้อดินหลังยันอุนะคะเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกปี 2531 เนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยมากฝังตะกรุดแต่วันนี้ไม่ได้มาองค์เดียวนะคะมากัน2องค์นะคะสวยทั้งคู่นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยทั้งสององค์นะคะสวยมากนะคะสีสันสวยมากเลยนะคะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ ด้านหลังก็สวยชัดเจนค่ะ สำหรับพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อแพรนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่องค์ละ200ค่ะแต่ถ้าท่านใดรับเป็นคู่นะคะก็จะอยู่ที่350ค่ะได้หมดนะคะจะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อดินสองหน้าใต้ฐานมียันนูนเก่าไม่ทราบที่เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เก่าไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะใต้ฐานก็จะมียันนูนนะคะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะเก่าๆเดิมๆค่ะสำหรับพระปิดตาสองหน้านะคะใต้ฐานมียันนูนเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครบ7รอบ84ปีปี 2538 บรรจุจีวรด้านหน้าสภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีด้วยกันถึง2องค์นะคะสวยทั้งคู่นะคะสวยมากค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะ ก็จะอยู่ที่องค์ละ200ค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับเป็นคู่นะคะ ก็จะอยู่ที่350ค่ะ ได้หมดนะคะ จะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้นะคะ สวยทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อว่านสบู่เลือดหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทหลังกุมารทอง เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับพระขุนแผนองค์นี้นะคะ ขุนแผนก็จะเด่นจะดังด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แต่ว่าองค์นี้ก็จะมีซ่อมเล็กน้อยนะคะ แต่ถือว่าเก่าค่ะ เจ้าของเดิมคงรักคงหวงนะคะ ก็เลยซ่อมไว้นะคะ ก็ยังสมบูรณ์ถือว่าโอเคนะคะสำหรับพระขุนแผนองค์นี้ค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะ หลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์หล่อเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์สภาพเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพเดิมเลยนะคะ เดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ศิลปะสวยนะคะสำหรับสิงห์ตัวนี้นะคะ ตัวไม่เล็กนะคะสำหรับตัวนี้ ค่ะสำหรับสิงห์หลวงพ่อจ้อยนะคะ สภาพเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ปี 2516 เนื้อทองแดงเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สวยมาก เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะ เลี่ยมพลาสติกก็สวยนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ น่าใช้จริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลูกไข่หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์รุ่นพิเศษ ปี 2518 หลังพญานาค เนื้อทองแดงเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้อย่างดีนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะถูกมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาพ่องั่งตาแดงหลวงตาชวน วัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อทองเหลืองสภาพสวย วันนี้ก็มีด้วยกันถึง2องค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นพระงั่งตาแดงนะคะสวยนะคะสวยทั้งคู่ทั้ง2องค์เลยนะคะ ดูเก่านะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระงั่งตาแดงนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่องค์ละ200ค่ะแต่ถ้าท่านใดรับเป็นคู่นะคะก็จะอยู่ที่คู่ละ350ค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลูกไข่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมรุ่นสุดท้ายปี 2518 เนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญสวยนะคะ ยิ่งถ้าท่านใดรับไปสามารถนำไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะคะเพราะว่าเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะเลี่ยมสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญลูกไข่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะสวยๆเดิมๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาเนื้อทองผสมเลี่ยมพลาสติกเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆน่าเสียดายไม่ทราบที่ค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะเพราะเลี่ยมสวยให้แล้วค่ะค่ะสำหรับพระลีลาเนื้อทองผสมเลี่ยมพลาสติกเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเบามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเคลือบเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะพระสวยพระเก่านะคะขุนแผนเด่งดังในด้านมหาเสน่ห์นะคะแล้วก็อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับพระขุนแผนค่ะประวัติเยอะนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนเคลือบเลี่ยมพลาสติกไม่ทราบที่สวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนสามนะหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางกล่องเดิมๆสวยมากเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะเจ้าของเดิมคงได้มาแล้วเก็บอย่างดีนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าใช้น่าเก็บค่ะค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนสามนะหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง รุ่นมหากุศลปี 2532 กล่องเดิมสภาพสวยมากเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยมากนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ พร้อมกล่องเดิมนะคะสวยๆน่าเก็บน่าใช้ค่ะ ค่ะสำหรับหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนมงคลเกษม 83 หลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางปี 2537 กล่องเดิมพระสภาพสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นเนื้อผงนะคะเป็นรูปนั่งใบโพนะคะสวยมากค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนมงคลเกษม 83 หลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บมากเลยนะคะกับราคาเบาๆ150ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ